ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นี้นะวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าอธิษฐานเผื่อประเทศของเรา1ทิโมธีบทที่2ข้อ1ถึงข้อ2เหตุฉะนั้นก่อนสิ่งอื่นใดข้าพเจ้าขอเตือนสติท่านทั้งหลายให้วิงวอนอธิษฐานทูลขอแล้วก็ขอพระคุณเพื่อคนทั้งปวงเพื่อกษัตริย์ทั้งหลายและคนทั้งปวงที่มีตำแหน่งสูงเพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตอย่างเงียบๆแล้วก็สงบสุขในทางที่เป็นอย่างพระเจ้าและอย่างสัตย์ซื่อหรือซื่อสัตย์ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะอธิษฐานเผื่อประเทศและผู้นำของเราเสมอไม่ว่าจะเป็นประเทศที่เราอยู่ในโลกนี้หรือเชื้อชาติของเรานั่นเป็นเรื่องที่เราจะต้องใส่ใจสนใจฉันจะอธิษฐานอยู่เสมออวยพรประเทศอวยพรพงศ์พันธุ์ของเราอวยพรเมืองของเราอวยพรผู้คนไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนคริสตจักรทั่วประเทศหรือว่าเมื่อจะเป็นคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้ามีพระประสงค์ที่จะให้เราอธิษฐานทูลขอหรืออธิษฐานอวยพรหรือปกป้องเพราะว่าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังทำไมต้องอธิษฐานเพราะว่ามันมีการต่อสู้เรื่องฝ่ายวิญญาณอย่างรุนแรงสำหรับในโลกใบนี้เราจะทราบดีสำหรับคริสเตียนก็คือมันเกี่ยวข้องกับอาณาจักรสองอาณาจักรที่มีการต่อสู้สงครามฝ่ายวิญญาณอย่างรุนแรงนะคะการที่เราเห็นความรุนแรงในโลกใบนี้เพราะว่ามันมีเรื่องฝ่ายวิญญาณที่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเพราะฉะนั้นการที่เราใส่ใจสนใจในเรื่องการอธิษฐานกำลังบอกว่าเราสนใจชีวิตเราสนใจเรื่องความสงบสุขเราสนใจเรื่องอวยพรให้บรรยากาศที่ไม่ดีให้เป็นบรรยากาศที่ดี เรามีสิทธิ์ที่จะอวยพรสำหรับเรื่องจิตวิญญาณของประชาชาติในดาเนียลบทที่10ข้อที่10ถึง13ในช่วงเวลาของดาเนียลทูตสวรรค์ต้องต่อสู้กับเทพผู้ครอบครองเปอร์เซียการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณแบบนั้นยังคงเกิดขึ้นในปัจจุบันในวันนี้ด้วยไม่เพียงแต่ในสมัยนั้นเพราะว่ามีเรื่องฝ่ายวิญญาณมีทูตสวรรค์ด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดี ทูตสวรรค์กบฏกับทูตสวรรค์ที่ไม่กบฏไงคะทูตสวรรค์ของพระเจ้า เราต้องร่วมงานกับทูตสวรรค์ของพระเจ้าที่ไปรับคำตอบหรือว่าไปทำสงครามต่อสู้ในโลกฝ่ายวิญญาณเมื่อคริสตจักรคริสเตียนอธิษฐานอวยพรประเทศเป็นการร่วมมือกับทูตสวรรค์ของพระเจ้าที่เข้าประจำการดูแลปกป้องและก็มาช่วยสำหรับประเทศนั้นๆที่พระเจ้าส่งเข้ามา วันนี้ถ้าคริสตจักรคริสเตียนเห็นการต่อสู้สงครามฝ่ายวิญญาณก็คือการอธิษฐานนี่แหละ การอธิษฐานเป็นการที่เรากำลังร่วมมือกับพระเจ้า ร่วมมือโดยการอธิษฐานแล้วก็ร่วมมือกับทูตสวรรค์ฝ่ายพระเจ้าเพื่อที่จะต่อต้านความชั่วร้ายของทูตสวรรค์ที่อยู่ด้านกบฏต่อพระเจ้า เพราะฉะนั้นการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณแบบนี้ยังคงเกิดขึ้นทุกวันในประเทศต่างๆทั่วโลก มีพลังแห่งการต่อสู้สำหรับการทำลายและการตกต่ำของประเทศนั้นๆ แต่ก็ยังมีทูตสวรรค์ที่ถูกส่งโดยพระเจ้าเพื่อที่จะปกป้องประเทศนั้นๆ และความรุ่งเรืองสำหรับประเทศนั้นๆด้วย มีวันที่ยากลำบากอยู่ข้างหน้าสำหรับประเทศต่างๆ หรือชุมชนต่างๆ สังคมต่างๆ ในโลกใบนี้ แต่พระเจ้าต้องการให้คนของพระเจ้าเตรียมพร้อม โดยการที่จัดเวลา โดยการที่เราจะต้องมีการร่วมพลังกันในการมาอธิษฐาน ผีบางตัวนะคะ ต้องมีการอดอาหารอธิษฐาน ไม่งั้นมันไม่ออก มันยังต้องการที่จะยึดเมืองนั้น ครอบครองสิ่งนั้นสิ่งนี้ของเรา วันนี้เราจำเป็นจะต้องมีบรรยากาศในการอธิษฐานอดอาหาร ตามพระคำของพระเจ้า ผีบางตัวที่มันจะออกได้เพราะว่าการอดอาหารอธิษฐาน เพราะฉะนั้นการอดอาหารอธิษฐานเป็นการอธิษฐานที่ทำสงครามค่อนข้างรุนแรง เป็นการที่เราไม่ต้องการให้อาณาจักรแห่งความมืดทำงานได้ เป็นการต่อต้านทูตสวรรค์ด้านมืด เป็นการต่อต้านการทำงานของซาตาน เป็นการหักล้างล้มล้างสิ่งที่หลงเหลือหรือติดว่ามันมีวิญญาณชั่วที่ติดค้างอยู่ เราจำเป็นจะต้องไม่ให้มันมีที่หลบซ่อน เราต้องร่วมมือกับพระเจ้า มันจะมีบรรยากาศที่เราจะต้องทำสงครามขั้นดุเดือดขั้นรุนแรง แต่ยังไงก็ดีนะคะ เราก็ยังอยู่ฝ่ายชนะ แม้ว่าพระเจ้าจะมีฤทธิ์เดช พระเจ้าก็ต้องการที่จะให้เรามีส่วนร่วม โดยการที่เราเข้ามาแสวงหาพระเจ้า กดดันมารซาตานให้ออกไปจากชีวิตของเรา ออกจากประเทศของเรา ออกจากเมืองของเรา ออกจากชุมชนของเรา เราไม่ต้องการให้ผีบางตัวที่มัน แอบแอบซ่อนๆอยู่เป็นการล้างชำระพวกขโมยพวกโจร <laughs> ก็คือผีหลายวิญญาณชั่ว เพราะฉะนั้นพระเจ้าจะทำงานผ่านคริสตจักรหรือผ่านคริสเตียนที่ทำสงครามฝ่ายวิญญาณคือการที่ร่วมมือกับพระเจ้าอดอาหารอธิษฐานนี่คือความรับผิดชอบที่พระเจ้าให้กับคริสตจักรคริสเตียนที่จะทำงานช่วยเหลือประเทศชาติให้สำเร็จก็คือต่อต้านมารซาตานก็คือเราร่วมพลังในการอธิษฐาน ร่วมพลังในการอดอาหาร มีพลังแห่งการต่อสู้สำหรับการทำลาย แล้วก็การตกต่ำของประเทศนั้นๆ เพราะฉะนั้นเราจะต้องร่วมมือกับพระเจ้า เมื่อคริสตจักรคริสเตียนอธิษฐาน พระเจ้ากำลังร่วมงานกับเราด้วย เพราะว่าเป็นกองทัพของพระเจ้า และทูตสวรรค์ของพระเจ้าจะถูกส่งเข้ามาประจำเมืองนั้น ทูตสวรรค์ด้านอยู่ฝ่ายพระเจ้านะคะ เพราะว่ามันมีทูตสวรรค์ที่ทำลาย แล้วก็ทูตสวรรค์ที่มาปกป้อง แล้วก็ทำให้ความรุ่งเรืองเกิดขึ้นในประเทศนั้นๆ ถ้ามีคริสตจักรสนใจใส่ใจในการอธิษฐาน เรากำลังร่วมงานกับทูตสวรรค์ของพระเจ้าที่จะเข้ามาประจำการในเมืองของเรา ให้เราใช้เวลาที่จะอธิษฐานเพื่อเมืองของเราประเทศของเรา เมื่อคริสตจักรมาอยู่ที่ไทยสงฆ์แรกๆนะคะ ทุกคนก็บอกว่ามันเป็นเมืองแห่งความมืด เป็นเมืองที่ไม่เจริญ มันเป็นเมืองที่อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรในคำสาปแช่ง แต่เมื่อคริสตจักรเข้ามาอธิษฐานวิงวอน เราก็เห็นบรรยากาศเมืองเปลี่ยน นะคะ เพราะว่าพระเจ้าแต่งตั้งให้ผู้ชอบธรรมในการที่จะอวยพรเมืองในการที่จะอธิษฐานจนกว่าเมืองนั้นจะสุขใส เราจะไม่ระงับเสียงจนกว่าพระเจ้าจะเยี่ยมเยียนเมืองของเรา เราจะต้องสร้างบรรยากาศเมืองของเรา สร้างบรรยากาศครอบครัวของเรา สร้างบรรยากาศฝ่ายวิญญาณแบบทะลุทะลวง เมื่อเราอธิษฐานมันเกี่ยวข้องกับความเจริญรุ่งเรือง มันเกี่ยวข้องกับการปกครองของพระเจ้า มันเกี่ยวข้องกับชัยชนะที่พระเจ้าจะมอบให้กับเมืองนั้น กับชุมชนนั้น กับครอบครัวนั้น กับวิถีชีวิตของคนคนนั้นด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ใจสนใจในสิ่งที่พระเจ้าตรัสนะคะ พระเจ้าบอกให้มีการอธิษฐาน เราก็จะต้องใส่ใจสนใจเมื่อมีเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้ายสถานการณ์ที่ถูกทำลายเมืองที่ถูกโจมตีหรือว่าผู้คนมากมายอยู่ในความรุนแรง อยู่ในความโหดร้าย อยู่ในความบาปตกอยู่ในสภาพที่กินไม่ได้คายไม่ออก วันนี้เป็นหน้าที่ของคริสเตียนที่เราจะต้องรวมพลังกันในการที่จะอดอาหารอธิษฐาน เมื่อชนชาติของพระเจ้าเข้าใจในเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณ เราจะใส่ใจในเรื่องการอธิษฐานไม่ว่าจะเป็นปุโรหิต ไม่ว่าจะเป็นธรรมิกชน เขาจะให้ความสำคัญในเรื่องการอดอาหาร นั่นคือการอธิษฐานที่ทำสงครามฝ่ายวิญญาณขั้นรุนแรง ในขณะที่เราอธิษฐาน เราได้กดดันในโลกฝ่ายวิญญาณต่อสู้กับพลังแห่งความมืด และมีชัยชนะเหนืออำนาจเหล่านั้น ให้เรามีความเชื่อว่าการที่เราใช้เวลามาอธิษฐาน เรากำลังกดดันมารซาตาน มีผลกระทบต่อมาร มีผลกระทบต่อกิจกรรมกิจการของมารซาตาน เราก็ดูสิคะว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยนะคะ ประเทศไทยหลายคนก็สนุกสนาน แต่ว่าเราก็เห็นฝ่ายรัฐบาล ก็ต้องเฝ้ายามมีจุดนะคะที่จะเขาเรียกว่าอะไรดูแลให้การอารักขาให้การปกป้อง ตรวจสอบเส้นทางตรวจสอบความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือดูแลประชาชนดูแลประชากรนะคะ ก็จะมาตามจุดต่างๆแต่ละเมืองแต่ละจุดเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับอันตราย มันเกี่ยวข้องกับมีเหตุการณ์ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นเมื่อมีการเล่นสงกรานต์มันเกี่ยวข้องกับการทำลายด้วยเราอย่าไปคิดว่าแต่เป็นการสนุกสนานเพลิดเพลินมันมีวิญญาณทำลาย มันมีพลังแห่งการทำลายอยู่เบื้องหลังจะบอกให้นะ แล้วก็เทศกาลสงกรานต์เนี่ยคนจะตายเยอะ คนจะตายเยอะถ้าเราไม่ทราบให้ทราบเลยว่ามีพลังทำลายเราที่เป็นคริสเตียนเราจะทำงานช่วยรัฐบาล เราจะมาอดอาหารอธิษฐาน เพื่อคนจะไม่ถูกฆ่าไม่ถูกทำลาย การใช้รถใช้ถนนการเล่นไม่เป็นเรื่องเล่นจนนะคะได้เรื่องจนผู้คนต้องอยู่ในหายนะเป็นหน้าที่บทบาทที่คริสตจักรคริสเตียนจะต้องใส่ใจในเรื่องการอธิษฐานไม่ใช่ไปสนุกสนานกับเขาไม่ใช่ไปร่วมมือกับอำนาจแห่งความมืดเราต้องเข้าใจ หลายคนมากมายที่เขาเล่นเพราะเขาไม่ทราบความจริงเหมือนเราสมัยเมื่อก่อนเมื่อเราทราบความจริงว่ามีวิญญาณทำลายอยู่เบื้องหลังเราจึงต้องมาเข้าประจำการเราต้องเป็นจุดตรวจฝ่ายวิญญาณเป็นจุดที่จะต้องเฝ้าระวัง หลายคนก็พูด7วันอันตราย3วันอันตราย15วันอันตรายบ่งบอกว่ามีสงครามบ่งบอกว่ามีวันมันมีวันชั่วร้ายมีวันยากลำบากเราอย่ามองแต่เรื่องสาดน้ำแล้วสนุกแต่เราจะมองว่าอะไรอยู่เบื้องหลังนะขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราจะเป็นคนที่มองด้วยสายตาของพระเจ้ามองผ่านแว่นของพระเจ้ามองผ่านพระคำของพระเจ้าว่ามีวิญญาณอะไรเคลื่อนไหวอยู่เบื้องหลังเทศกาลเบื้องหลังการถ่ายทำถ้ามีการเมาก็คือมีผีแห่งการเมา มีเรื่องล่วงประเวณีก็มีผีโสโครกมันเกี่ยวข้องกับฝ่ายวิญญาณ นะคะเราจะต้องเข้าใจมีการแสดงออกนะภายนอกเมื่อมีสงครามภายในก็คือฝ่ายวิญญาณ ฝ่ายวิญญาณเนี่ยผีมันทำงานดุเดือดจนทำให้คนนั้นลงมือทำบาปทำชั่ว แล้วก็ถูกทำลายวันนี้คริสตจักรมองเห็นเรื่องฝ่ายวิญญาณเป็นเรื่องที่สำคัญเราจึงให้การอธิษฐานอดอาหารเป็นการต่อต้านพลังแห่งความมืดเป็นการต่อต้านผีร้ายวิญญาณชั่วนะ ก็พระคัมภีร์ก็บอกอย่างนั้น ผีบางตัวเนี่ยต้องอดอาหาร เพราะมีพลังแห่งการทำลายเบื้องหลัง คนจะตายถ้าปีใหม่คนตายเท่านี้ ก็บอกว่าสงกรานต์จะมีคนตาย5เท่าถึง6เท่าของการตายในปีใหม่ เราต้องเข้าใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณ นะ เพราะว่าในพระคำของพระเจ้าก็สอนเราว่าผู้ที่ให้น้ำก็คือพระเจ้า ผู้ทรงเป็นผู้สร้างไม่ใช่มีพลังแห่งความมืดมาแอบอ้าง ว่าเป็นผู้ให้น้ำ พระเจ้าเป็นพระผู้สร้างนะคะ พระเจ้าสร้างโลก คนอื่นเขาไม่เข้าใจ พระเจ้าอภัย แต่คริสตจักรคริสเตียนเข้าใจความจริง เราต้องปฏิบัติตามความจริง ไม่ใช่ตามสังคม ไม่ใช่ตามวัฒนธรรมที่โลกเขายื่นมือให้กับเรา ไม่ใช่มันมีอะไรมากกว่าที่เราคิด มันมีอะไรแอบแฝง มันมีอะไรที่ทำให้เราต้องตาสว่าง หลายคนไม่เข้าใจ ก็บอกว่าเคร่งเกินไป <laughs> ไม่ได้เคร่งรู้ความจริง สัจจะทำให้เราเป็นไทย การทำดีของเราทำได้ทุกวัน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเทศกาล การที่เราจะมาทำดีต่อญาติพี่น้องหรือครอบครัวหรือทำดีต่อพ่อแม่ หรือทำดีต่อผู้หลักผู้ใหญ่ เราทำได้ทุกวัน อย่าไปสับสน พระเจ้าเปิดโอกาสให้เราทำดีทุกวันเรื่อยไป ฮาเลลูยา เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องตาสว่างในเรื่องนี้ มีคนเข้าใจเรื่องฝ่ายวิญญาณผิดๆ เราต้องตาสว่างได้แล้ว พระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับผู้คน พระเจ้าต้องการให้ผู้คนเนี่ยได้รับการปกป้อง ได้รับการดูแล ได้รับความเจริญรุ่งเรือง ได้รับความปลอดภัย เราจึงต้องอธิษฐาน เราจึงมีการต่อสู้ ไม่ได้ด้วยเนื้อหนัง แต่ต่อสู้ฝ่ายวิญญาณ มันมีพลังแห่งความมืด มันมีพลังการทำลาย มันมีการต่อสู้ในสงครามฝ่ายวิญญาณ ทำให้ประเทศนั้นๆตกต่ำ ทำให้บรรยากาศบางบรรยากาศนั้นๆตกต่ำ แล้วก็มีการถูกทำลายด้วย วันนี้เราจะเข้าข้างใคร เข้าข้างผู้ถูกทำลาย โดยการที่เรามาอธิษฐานปกป้องเขา ปกป้องทั้งเราทั้งเขา ปกป้องประเทศ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความรุนแรง ไม่ให้เกิดการตาย ไม่ให้เกิดการถูกกระทำที่ตกต่ำ เป็นการปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองด้วยซ้ำไป เหมือนกับตำรวจทหารกำลังอยู่ในจุด หรือว่าอาสาสมัครที่อยู่ในจุดดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน เราทำได้มากกว่านั้น เมื่อเราอธิษฐานมันเป็นการที่เรากำลังต่อต้านวิญญาณชั่ว เรากำลังต่อต้านวิญญาณที่ทำลาย วิญญาณลักฆ่า วิญญาณโสโครกในบรรยากาศที่กำลังจะเกิดขึ้น เราต้องเตรียมพร้อมในการที่จะปกป้องผู้คนที่ใช้รถใช้ถนน เราเสียสละถึงขนาดนั้นโดยการมาอธิษฐานอดอาหารเป็นการที่เรากำลังปกป้องความรุ่งเรืองปกป้องไม่ให้ประเทศเราอยู่ในบรรยากาศที่อันตรายวันแห่งความยากลำบากวันแห่งความตายด้วยซ้ำไปก็ขอพระเจ้าปกป้องนะคะและเราจะให้ความสำคัญในเรื่องการทำสงครามฝ่ายวิญญาณก็คือการอดอาหารการอธิษฐานในฤดูกาลนี้ในเทศกาลนี้เป็นการปกป้องเป็นการต่อต้านสิ่งที่ชั่วร้ายเพราะนั้นการอธิษฐานเพื่อประเทศของเราเนี่ยอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ควรจะอธิษฐานอย่างไม่ธรรมดาเพื่อที่จะให้ทูตสวรรค์ของพระเจ้าเข้ามาประจำการในประเทศของเราเพื่อจะมาปกป้องการใช้รถใช้ถนนบ้างหรือว่าการที่มารซาตานฉวยโอกาสคนกำลังรักสนุกสนานแล้วมันก็เข้ามาลักฆ่าและทำลาย ผีหลายตัวก็คงจะเข้ามาเมื่อคนเนี่ยนะคะเขาเปิดประตูในเรื่องเนื้อหนังสนุกเต็มที่เมาเต็มที่เฉลิมฉลองเต็มที่มันเกี่ยวข้องกับเนื้อหนังและพลังแห่งการทำลายก็จะเข้ามา พลังแห่งความมืดก็จะเข้ามาก็ขอพระเจ้าให้เราคิดถึงบรรยากาศฝ่ายวิญญาณเมื่อเราเป็นคนของพระเจ้าคนมากมายจะไม่เข้าใจหลักการนี้2เทสโลนิกาบทที่3ข้อที่1นะคำอธิษฐานของเราเพื่อประเทศของเราเพื่อเมืองก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่สวยงามไปในทิศทางที่ปลอดภัยไปในทิศทางที่เจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นเราใส่ใจสนใจในเรื่องการอธิษฐาน และคนอธิษฐานเองก็ได้รับพระพรร่างกายของเราก็จะรีเซ็ตใหม่สารพิษที่อยู่ในร่างกายก็จะถูกเขาเรียกว่าชำระล้างออกไป เราได้ทั้งขึ้นทั้งล่องก็บอกว่าการเจ็บป่วยนี่มันมาจากการกินนะคะเราต้องไปดูเบื้องหลังการกินของแต่ละคนและถ้ามีคำสาปการอธิษฐานก็ทำลายคำสาปได้มันมีแต่ได้กับได้ก็ขอพระเจ้าอวยพรข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรเมื่อเราใส่ใจสนใจประเทศเราสนใจบรรยากาศในประเทศที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ต่างๆอยู่ในเทศกาลต่างๆเมื่อเราใส่ใจเมื่อเรารักประเทศของเราเมื่อเรารักผู้คนเราจะโอ้พระองค์จะขจายราคาในการที่จะอธิษฐานเพื่อที่จะปกป้องเพื่อที่จะอวยพรให้คนมากมายได้รับการปกป้องได้รับการช่วยเหลือผ่านคำอธิษฐานเมื่อคนชอบธรรมอธิษฐานพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะตอบสิ่งชั่วร้ายจะไม่สามารถชนะไม่สามารถที่จะทำลายผู้คนได้เราขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราอธิษฐานเพื่อใครเพื่อประเทศอะไรเพื่อประเทศของเราชุมชนของเราพระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าจะตอบ พระเจ้าบอกว่าเราควรจะอธิษฐานเพื่อผู้ปกครอง ผู้มีตำแหน่งสูง เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองอย่างสัตย์ซื่อ เพื่อจะมีความสงบสุข เพื่อที่จะให้ประเทศนั้นๆพบกับสันติสุข พบกับองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์เราคาดหวังทุกครั้งที่เรามาอธิษฐานเรามีความเชื่อว่าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผลมากมายมีผลกระทบต่อเมืองต่อประเทศมีผลกระทบต่อผู้คนต่อโอพงเจ้าค่ะบรรยากาศในเมืองพระเจ้าจะเปลี่ยนสิ่งร้ายกลายเป็นดีวิกฤตเป็นโอกาสสถานการณ์ร้ายพระองค์เจ้าค่ะพระองค์จะเปลี่ยนให้เป็นดีทั้งหมดพระองค์จะปกป้องผ่านคำอธิษฐานของธรรมิกชนลูกขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเจ้าอวยพรค่ะ
เอเมนขอบคุณพระเจ้า
เจ้าอวยพรค่ะ